ไม่ใช่ ขอปืนไอ้เนี่ยมันต้องการปืนที่ลูกใช้อยู่ บอกกูขอปืนที่กูใช้ ไอ้เชี่ยดาบมาครับ อันนี้ไม่ใช้อย่างแรง ปืนอะไรไม่รู้ ครั้งสุดท้ายนะ ถ้าเกิดกูไม่ได้ปืนที่กูใช้ กูออกเกม สวัสดีฮะ เออใช่ครับทุกคนนี่ไม่ใช่ ที ดี เอ็กซ์ ใจเย็นๆนะ ผมรู้ว่าคุณกดเข้ามาเพราะว่าเดี๋ยวก็มันเป็น ที ดี เอ็กซ์ แต่นี่ไม่ใช่นะ โอเคไหมขอต้อนรับชมเข้าสู่เอ่อ Pixel gun Tower Defense นะผมเกมนี้เป็นเกมแนว Tower Defense เหมือน ที ดี เอ็กซ์ โดยวันนี้เอ่อพอดีผมหมดคอนเทนต์กับ ที ดี เอ็กซ์ ก็เลยมาเล่นเกมนี้ <laughs> ซึ่งวันนี้เราจะมาลองทำคอนเทนต์อย่างหนึ่งก็คือคุณเห็นไอไอตัวนี้ไหมเนี่ยไอไอเอ่อคลีคราฟแต่ว่า low budget เนี่ย ก็คือความสามารถตัวนี้มันสามารถเสกทางด้านของเออผมว่าผมผมทำให้ทุกคนดูเลยดีกว่า โอเค มาวางสวยฮะโอเคความสามารถของเจ้า อู้ปากดิความสามารถของเจ้าไอเจ้าตัวเนี้ยความสามารถคือมันจะสามารถเสกทางด้านของเอ่อแฟนหรือว่านั่นคือแฟนคลับก็คือมันเป็นตัวสตรีมเมอร์ที่สามารถเสก FC ออกมาช่วยสู้ได้เว้ย ผมก็เลยสงสัยว่าถ้าเกิดผมวางไอ้เชี่ยนี่ครบหกตัวนะ จริงเอาจริงนะคุณรู้สึกเลยเป็นมิสเตอร์บีอะวันนี้ผมได้จ้างแฟนจำนวนหกผมได้จ้างสตรีมเมอร์หกคนมาเพื่อให้ subscriber พวกเขาสู้กับฝูงซอมบี้มิสเตอร์บีวิดีโอ be like ฮะนี่แค่ต้นเกม <laughs> ด้วยพลังของ <laughs> ยูทูบเบอร์เก้ามม เฮ้ย เฮ้ย ไม่ได้แย่นะเว้ย ยูทูบเบอร์เก้ามม อย่าลืมไปกด subscribe ช่องครับผม ยูทูบเบอร์เก้ามม นี่แล้วอันนี้ก็คือ <laughs> ด้วยพลังของยูทูบเบอร์เก้ามม กับ นี่คือยูทูบเบอร์เก้ามม collab กับยูทูบเบอร์เก้ามม collab กับยูทูบเบอร์เก้ามม ลงในช่องไอเทพ collab ประจำปีนี้ฮะ เริ่มนี้แล้ว น่าน่าจะน่าจะไหวครับเพราะว่าเออลูกเออ FC เราเสกมาจากด้านหลังอยู่แล้ว โอเคโอเคไหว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 แหละไหวแหละไหวไหว what the ไอเชี่ย Sprinter ตัวเมื่อกี้แม่ง teleport backroom โคตรเท่เลย อ่าได้เวลาแล้ว <laughs> ตังกูพอแล้วแต่มันจะมันจะมาไหมมันจะเสกเป็นปืน minigun ป่ะเดี๋ยวไปดูก่อนใช่ไหม <laughs> Oh my god เช็ดแค่เจ้าไอ้กูนะแล้วตอนนี้ไม่ต้องแล้วกูนะแล้วเนี่ยมานี่ FC ผมมาแล้ว อันนี้ FC level สองอ่ะโห FC พวกคนนี้พวกเขากำลังใส่หมวก เชี่ยนั่นคืออัปเกรดเพิ่มนิดเดียวมึงใส่หมวกเข้ามาแล้วยิงแรงขึ้น logic คุณดูดิคุณคุณดูกระสุนดิ นี่คือคลิปมิสเตอร์บี พี โอ วี คุณอยู่ในคลิปมิสเตอร์บี วันนี้ผมได้จ้าง FC จำนวน หนึ่งพัน คน มาสู้กับฝูงซอมบี้ใครจะชนะ มาดูกันและเอาครับตายไปแล้วหนึ่งคน ไม่ต้องห่วงครับเมื่อกี้เป็นแค่ ซี จี ไอ ไม่มี FC คนไหนตายครับ ดาวลาใช้ตัวโปรฮะ มันตัวโปรจริงๆนะเว้ยเนี่ย ไอตัวที่คุณเห็นถือคอมพิวเตอร์อยู่เนี่ยมันชื่อ Explorer แปลง่ายครับโปร ง่ายคือไอเด็กชี้เล่น Blox Fruits น่าตายใช่ไหมเนี่ย อันนี้มันกันกันกระสุนสี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ครูมันยิงดิ อือหืออือหืออือเรียบร้อย เรียบร้อย โทรศัพท์กูไป backroom ไม่เชี่ยแบบนี้ เมื่อกี้ทุกคนผมเพิ่งมาสังเกตบางอย่างนะ ก็คือเนี่ยจริงไอ้พวกนี้มันไม่ได้เรียกว่า FC นะ มันเรียกว่าแฟน ก็ที่ก็คือในภาษาไทยแปลว่าแฟนแปลว่าพัดลม อันนี้ไม่ใช่ FC เหรอ นี่คือพัดลมเหรอเอาความสามารถไอ้ชี่นี่คือเสกพัดลมออกมาได้เหรอ เออผมเพิ่งรู้ว่าพัดลมมีขามีแขนด้วย ไอ้เชี่ย กูเกลียดเกมเชี่ย โอเค medic medic หมดละ เหลือแค่ คุณดูดิคุณดูกระสุน ไอ้เชี่ยกระสุนแม่งบินว่อนเลย นี่มันสงครามโลกครั้งที่เท่าไหร่วะครั้งที่หกสิบเก้าหรือเปล่า เดี๋ยวน่าจะน่าจะชนะผมง่ายๆฮะ ด้วยพลังของยูทูบเบอร์เก้า มมและ FC ของเขา ห้าพัน สี่พัน สามพัน สองพัน หนึ่งพัน เจ็ดร้อย บุ้ม ไม่ต้องหรอกครับผมเขาไม่ได้ตายฮะเขาแค่นอนหลับเพราะว่าผมหล่อเกิน